นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
หยุดแช่แข็งกระแชงทีมคนรักกระแชงขอเปลี่ยนแปลงตำบลกระแชงเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นได้อีกไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างเดิมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกระแชงที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงโปรดเลือกนายณภัสกรเพ็งวิชัยหรือผู้ใหญ่ตีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
3 โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงสารงานต่อก่องานใหม่ใส่ใจชาวกระแชงประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหรืออบจ.อย่างไร้รอยต่อนายณภัสกรเพ็งวิชัยหรือตีเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลกระแชงให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนหยุดแช่แข็งกระแชงนายณภัสกรเพ็งวิชัยหรือตีขอเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนก็อยู่แบบเดิม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เราจะไม่ทนเราจะไม่ยอมให้ใครมาแช่แข็งตำบลกระแชงของเราเลือกนายณภัสกรเพ็งวิชัยหรือตีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงคนใหม่โปรดกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2